สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ The Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้มาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิก Zoom เลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการ Zoom Idol เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมนะคะ ได้ 2 ห้อง Zoom ค่ะ ที่ zoom072.com และ zoom072.com/da/1 นะคะ เราจะได้มีโอกาสมารับชมเรื่องราวดีๆนะคะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาร่วมกันพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์รวมไปถึงมุมมอง แง่คิดในการดำเนินชีวิต โดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์มาปรับใช้ และชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็ท่านก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นค่ะ มาจากการเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนา จนกระทั่งได้มาบวชในโครงการ และก็บวชเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยงานด้านการอบรมบวชสามเณรและก็บวชพระจนกระทั่งตอนนี้ค่ะ ท่านเองก็ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่นะคะ ช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนค่ะ ถึงประเทศแอฟริกาใต้เลย ซึ่งทราบว่าตอนนี้นะคะ ท่านก็กำลังจะรวบรวมนะคะ สร้างนะคะกฐินนะคะ ซื้อที่ดินสร้างวัดด้วยค่ะ วันนี้ท่านจะได้มานำเรื่องราวดีๆ แบบนี้แบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้รับทราบกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วที่จะสนทนากับทุกท่านค่ะ ไปกับนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระภูวิทย์วรธมฺโม พระอาจารย์วัดพุทธแคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็เจริญพรนะครับก็เจริญพรจากประเทศแอฟริกาใต้เนาะ นะครับก็ดีใจนะวันนี้ที่ได้มาร่วมรายการนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้มาเจอญาติโยมเนาะจากผ่านช่องทางซูมนะ แล้วก็ ตอนนี้หลวงพี่นะก็อยู่ที่เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้เนาะก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงเนาะบรรยากาศที่นี่ก็ประมาณสัก16องศานะก็เย็นสบายนะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ในส่วนของพระอาจารย์ก็คืออยู่ตรงสถานที่ที่จะ ดำเนินการสร้างวัดเลยหรือเปล่าเจ้าคะแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศในการเตรียมงานที่จะทอดกฐินเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
ถ้าณตอนนี้นะครับก็ที่หลวงพี่พักอยู่เนาะก็เป็นยังเป็นสถานที่ที่เช่าอยู่นะครับยังเป็นสถานที่ที่เช่าอยู่เพราะว่า สถานที่ที่กำลังจะ ซื้อแล้วก็ทำเป็นวัดแล้วก็จัดงานกฐินเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังดำเนินการในการที่เราจ่ายเขาเรียกว่า จ่ายเงินเนาะจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อเป็นวัดนะครับ แต่ส่วนในการที่เราจะไปจัดกฐินเราก็ขออนุญาตทางเจ้าของนะเจ้าของร้านเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยที่เราจะไปจัดงานเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ขายเครื่องดนตรีมาก่อนเนาะก็จะขออนุญาตเขาเข้าไปจัดงาน พิธีกฐินนะครับในปี 2564 ที่เกิดขึ้นนี้
อืม โอ้สาธุ
นะครับก็แล้วก็ส่วนบรรยากาศ ก็ หลวงพี่เองก็ประทับใจเนาะญาติโยมที่นี่แม้จะรู้จักกันไม่นานเนาะไม่กี่เดือนนะครับแต่ญาติโยมก็เขาเรียกว่าพร้อมใจกันเนาะที่จะมาช่วยเหลืองานกฐินนะทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องสถานที่เรื่องอะไรเงี้ยจริงๆคือบรรยากาศที่เนี่ยไม่ปกติแล้วเนาะก็เวลาเราจัดงานหรืออะไรที่วัดเนาะที่วัดพระธรรมกายเนี่ยก็พระอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนเรียกญาติโยมมาประชุมถูกไหมแต่ที่เนี่ยญาติโยมเป็นคนนัดทีมค
อืม
ณะสงฆ์แล้วก็พระอาจารย์แล้วก็น้องๆอาสาสมัครมาประชุมกันเองเลยนะโดยไม่ต้องบอกเลยนะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าตั้งใจเนาะเป็นเวลาเกือบ10
อืม
ปีนะเขาไม่มีงานกฐินนะไม่ได้มาร่วมงานกฐินเขาก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษสำหรับเขา แม้กระทั่งจะเจอโควิดก็ตามนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับญาติโยมคนไทยที่นี่ที่จะได้ร่วมงานปฐมกฐิน
อืม อื
นะครั้งแรกที่จะเกิดขึ้นที่วัดพุทธเคปทาวน์นะครับประมาณนั้น
ม อืม โอ้โหสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์เปิดมาก็เล่าแต่เรื่องราวของความประทับใจแล้วก็ปลื้มใจแต่ทีนี้ก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสไปที่แอฟริกาใต้ไปทำหน้าที่เนี่ยนะเจ้าค่ะเป็นเนื้อนาบุญอยากสอบถามถึงตัวตนของพระอาจารย์ก่อนเจ้าค่ะก่อนที่จะมีโอกาสได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็ก่อนที่หลวงพี่จะได้รู้จักวัดพระธรรมกายเนาะก็ได้ ศึกษานะที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็สาขาวิศวกรรมโยธาเนาะก็จริงๆก็มีเพื่อนเยอะเยอะเยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ ออกไปแถวแนวสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ไปไหนไปนั่นไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กวิศวะด้วยกันนะครับก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ก็มีผิดศีลบ้างอะไรเงี้ยนะในข้อที่5อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าการดื่มสุรามันคือการผิดศีลเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่รู้จักเรื่องของศีลเลยว่าข้อ1มีอะไรข้อ2อะไรข้อ3อะไรข้อ4อะไรข้อ5อะไรอะไรเงี้ยนะครับแต่พอเขาเรียกว่า เวลาเพื่อนชวนไปไหนก็ไปนะชวนไปตรงนู้นก็ไปไปตรงนี้ก็ไปไปร้านเหล้าก็ไปอะไรเงี้ยครับตัวตนตอนนั้นแล้วก็ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยตั้งใจเรียนเพราะว่าเขาเรียกอะไรเป็นเด็กปีหนึ่งเนาะเพิ่งเข้ามหาลัยมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะต้องอะไรอย่างไรเราก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับ
อืม
ความสุขทางโลกนะครับความสุขทางโลกกับเพื่อนๆ
อืม
กับรุ่นพี่นะกับ เพื่อนๆในคณะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับประมาณนั้น
อืมเจ้าค่ะแล้วมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้อย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์ดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยเหมือนจะโคจรมาวัดไม่ได้จะเป็นเส้นทางที่ง่ายเลยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
<laughs> ใช่ครับก็มีโอกาสเนาะมีพี่คนหนึ่งเนาะก็ชวนไปที่ชมรมนะครับชวนไปชมรมเนาะ แล้วก็ที่ชมรมนั้นนะก็มีสวดมนต์มีนั่งสมาธิ แล้วก็มีทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งสไตล์หลวงพี่ก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เราก็ไปช่วยเหลือเนาะเพราะว่าถือว่ามันเป็นกิจกรรมจิตอาสาเป็นการทำความดีอะไรเงี้ยเป็นการที่อุทิศตัวเองไปช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ยเราก็ไปแล้วก็พอไปหลายๆครั้งเข้า มีอยู่มาวันหนึ่งที่เขาก็ชวนมาเป็นอาสาสมัครที่วัดพระธรรมกาย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็จะเป็นงาน 7,000 ลูก 7,000 ตำบลเมื่อปี 2552 เนาะตอนนั้นเราก็มีโอกาสได้เดินทางมาวัดพระธรรมกายซึ่ง สมัยนั้นก็ได้ยินแต่ชื่อนะไม่เคยมาก่อนนะไม่เคยมาก่อนนะแต่เราก็ไม่ได้สนใจนะเพราะว่าเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยว่าวัดจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจในรายละเอียดอะไรเงี้ยนะครับแต่พอได้เดินทางมาก็รู้สึกว่าสถานที่เนี้ยใหญ่มากนะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ศรัทธานะแต่เดินทางมาเห็นระบบระเบียบเนาะเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับวิศวกรนะมันเกี่ยวกับพวกระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยระบบระเบียบการจัดการอะไรเงี้ยพอเรามาเห็นที่วัดธรรมกายโอ้โหที่นี่รู้สึกว่าการจัดการหรือว่าระบบระเบียบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างโหดีมากๆเลยทำให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนนะมารวมตัวกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ไม่เกิดความวุ่นวายอะไรเงี้ยเราก็ประทับใจตรงนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ศรัทธา ในพระสงฆ์หรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือรู้สึกประทับใจในระบบของการจัดการของวัดพระธรรมกายเป็นต้นนะครับ
อืมเจ้าค่ะแล้วอะไรที่ทำให้พระอาจารย์รู้สึกว่าอยากมาอยู่เรื่อยๆหรือว่ามาทำกิจกรรมหรือว่าเป็นเพราะว่ามาทำกิจกรรมเรื่อยๆเลยได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาเรื่องราวของครูบาอาจารย์เจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ได้มาเป็นอาสาสมัครเรื่อยๆนะตอนนั้นคิดอย่างเดียวก็คือมาทำความดีมาช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็เหมือนกับว่ามาเขาเรียกว่าอะไรมาดูแล มา เขาเรียกว่าทำให้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับนะอย่างเช่นแบบตอนนั้นรับบุญเนาะกองติดต่อสอบถามนะครับก็ พอหลังเลิกงานบุญนะครับก็มีต้องไปส่งคุณยายบ้างไปส่งคนพลัดหลงบ้างไปตามจุดจอดรถต่างๆหรือว่าไปตามที่เขาลงรถมาเนาะอันนี้คือเป็นตอนนั้นที่ได้ทำก็รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ได้ทำความดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆก็มีโอกาสได้ฟังธรรมะนะธรรมะครับเป็นโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะแล้วก็โอวาทของหลวงพ่อธรรมะนะครับตอนนั้นที่ท่านให้โอวาทเนาะเราก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับว่านะบุคคลท่านนี้นะมหาปูชนียาจารย์เนี่ยท่าน เวลาท่านเทศสอนเนี่ยนะครับท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านสอนนะมีคุณค่านะมีคุณค่าต่อคนทุกๆคนที่ได้ฟัง นะครับแล้วก็เลยทำให้พอภาคฤดูร้อนเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะบวชนะบวชสามเณรตอนนั้นแต่ตอนนั้นเองก็ไม่ได้ศรัทธาเท่าไหร่นะครับแต่ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทำแล้วก็เพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะแต่พอเราไปบวชสามเณรจริงๆแล้วมันได้อะไรมากกว่านั้นได้อะไรหลายๆอย่างรวมถึงเป้าหมายแล้วก็การรักษาศีลแล้วก็ เขาเรียกว่าการฝึกฝนอบรมตนเองในอีกหลายๆด้านด้วยนะครับไม่ได้แค่ด้านกิจกรรมอย่างเดียวนะครับตอนนั้น
เจ้าค่ะแล้วพอได้ฝึกฝนอบรมตนเองแล้วเกิดความประทับใจหรือว่าเกิดความสุขในการที่ได้บวช เป็นสามเณรอย่างไรแล้วก็จนต่อมาเนี่ยจนได้มีโอกาสบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาตั้งใจตรงนี้อย่างไรเจ้าคะ
ก็ ตอนนั้นตอนที่ได้บวชสามเณรเนาะสิ่งเดียวที่สิ่งที่ดีเนาะสิ่งที่ได้นะครับก็คือการปฏิบัติธรรมเนาะปฏิบัติธรรมแล้วก็พบกับความสุขภายในนะครับที่เราได้นั่งสมาธิแล้วก็ใจเรามันนิ่งพอมันนิ่งมากพอมันก็จะทำให้ พบถึงความสุขที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละอันนี้คือมันคือความสุขจริงๆที่เราแสวงหา ไม่ใช่การที่เราไปนั่งดูหนังฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์เรานะครับ แต่พอได้บวชสามเณรเสร็จปุ๊บก็ตอนนั้นลาสิกขามาก่อนเนาะก็กลับมาเรียนนะ ผลการเรียนก่อนที่จะไปบวชเนี่ยโหแย่มากๆนะครับถ้าเกรดเฉลี่ยนะเต็ม4เนี่ยได้ประมาณสัก 2.00 นะก็คือพอดีนะพอดีถ้าต่ำไปกว่านั้นก็ถูกรีไทร์นะครับแต่พอหลังจากที่เราได้ไปฝึกฝนอบรมตนเองในโครงการบวชสามเณรมานะภาคฤดูร้อนนะตอนนั้นนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือระบบความคิดก็เปลี่ยนไประบบการจัดการตัวเองนะแล้วก็ได้ฝึกสมาธิบ่อยขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เหมือนกับว่าได้หลักการในการดำเนินชีวิตใหม่นะครับพอเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากบวชไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตของการเรียนของเราก็ดีขึ้นนะครับนะแล้วก็เวลาการที่เราได้ใช้ชีวิตในการพบปะเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกอะไรเป็นสิ่งที่ผิดอะไรสิ่งที่ควรอะไรสิ่งที่ไม่ควรนะครับ แล้วพอหลังจาก กลับมาเนี่ยมาเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะจาก 2.00 เนี่ยเป็น 3.65 นะ 3.65 ใช่
โอ้
นะแล้วหลังจากนั้นมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
เจ้าค่ะ
มันก็เลยทำให้เห็นว่าเนี่ยใช่การที่เราไปบวชแล้วก็ไปศึกษาธรรมะและได้ฟังคำสอนจากหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอะไรอย่างเงี้ยครับที่ได้ศึกษานะครับมันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป ก็เลยรู้สึกประทับใจในการที่เราได้มาบวชนะครับหลังจากนั้นก็เลยตอนเรียนจบเนาะเรียนจบแล้วก็ มีโอกาสนะครับ พอดีโยมแม่นะโยมแม่ก็เสียตอนเด็กๆเนาะเราก็ไม่มีโอกาสเคยบวชพระให้ท่านเนาะพอเรียนจบเราก็ได้มีโอกาสบวชพระนะครับบวชพระให้ท่านเนาะ แล้วพอได้บวชพระตอนนั้นตั้งใจว่า1พรรษาจะบวช1พรรษา3เดือนนะครับ เราก็เพราะว่าพอดีได้รับทุนจาก บริษัทของพานาโซนิกนะครับและกับปูนซีเมนต์ไทยที่ไปเรียนต่อป.โทป.เอกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนะแต่พอ ออกพรรษาแล้วเนาะก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไปเรียนต่อเนี่ยแหละนะครับแล้วก็พอ คิดทบทวนไปมาแล้วก็ทั้งพระอาจารย์ท่าน ชวนอยู่ต่อแล้วก็ พอดีได้ยินนะโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะพอดีวันนั้นไปเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันนะครับท่านก็ชวนเดินธรรมยาตรานะธรรมยาตรา
อืม
ปี 2557 เนาะเป็นธรรมยาตรา ตอนนั้นเป็นธรรมยาตราใหญ่นะครับเดิน400กว่ากิโลอะไรเงี้ย เราก็คิดในใจมาทบทวนอยู่ 2-3 วันนะครับว่า จริงๆอ่ะพวกทุนต่างๆเนี่ยเราอ่ะด้วยความรู้เราด้วยสิ่งที่เราเรียนมาเราก็สามารถสอบใหม่ได้อะไรเงี้ยเราอาจจะ เขาเรียกว่าล่นระยะเวลาในการไปเรียนต่อไปก่อนแล้วเรามาเดินธรรมยาตราก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเดินธรรมยาตราทั้งหมด30กว่าวันเนาะไปตามอนุสรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกประทับใจเนาะเพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ ยิ่งใหญ่และเป็นภารกิจที่ยากนะครับแต่เราก็สามารถที่เขาเรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์ ในการเดินธรรมยาตราได้แล้วก็เดินมาถึงวัดนะแล้วก็ ปลื้มใจนะที่กลับมาแล้วก็มีญาติโยมเนี่ยมาต้อนรับนะตอนนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยทำให้อยู่ต่อนะพออยู่ต่อเสร็จปุ๊บก็หลวงพ่อท่านก็ชวนเป็นพระพี่เลี้ยงนะโครงการสามเณรแล้วก็เป็นพระพี่เลี้ยงของโครงการบวชพระอะไรเงี้ยก็อยู่ต่อมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งปัจจุบันพรรษา9แล้ว
อืม เจ้าค่ะ สา
<laughs> ครับผม
ธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ทีนี้นะเจ้าค่ะเวลาเริ่มกระชั้นเข้ามาต้องสอบถามพระอาจารย์ถึงการไปทำหน้าที่ในต่างประเทศเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ไปที่แอฟริกาใต้ได้อย่างไรแล้วก็ไปถึงเนี่ยมีศรัทธาสาธุชนหรือว่าความประทับใจอะไรเกิดขึ้นกับการไปทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายที่นั่นบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์เนาะท่านที่ท่านดูแลอยู่นะครับแล้วก็ท่านก็ส่งเนาะส่งมาตอนนั้นก็ส่งมาที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับก็ตอนนั้นเดินทางมาก็เดินทางจากประเทศไทยมาเนี่ยนะครับช่วงประมาณต้นปีก็บินมาเนี่ยประมาณสัก16 ชั่วโมงนะบินมานะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราจะไปพักเป็นยังไงนะครับแล้วก็ บ้านเมืองเป็นยังไงตอนแรกเรานึกว่าแอฟริกาใต้เนี่ยมันจะมีแต่เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยทุ่งหญ้าแล้วก็มีแต่สัตว์มีแต่ มีแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกว่าจะเป็นแบบนั้นแต่พอเราบินมาถึงที่เมืองเคปทาวน์แล้วเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆที่เนี่ยมันมีทั้งคนขาวแล้วก็คนดำนะครับคนดำนะคนผิวสีนะเรียกว่าคนผิวสีแล้วกันเนาะครับเขาก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับแต่สิ่งที่มาเนี่ยมาพอมาถึงปุ๊บเราก็ติดต่อคนไทยที่นี่เนาะบอกว่าเนี่ยจะหลวงพี่จะมาที่นี่นะครับสามารถมาทำบุญได้มาอะไรได้ พอโยมทราบข่าวเนี่ยโอ้โหก็ทำให้โยมเนี่ยก็เขาเรียกว่านะครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นแล้วก็โอ้โหเดินทางมาหามารับที่สนามบินเลยเนาะมารับที่สนามบินนะครับมารับที่สนามบินอันนี้ก็ เป็นภาพเมืองเคปทาวน์นะครับนะที่พวกเราเห็นเนาะมารับที่สนามบินหลวงพี่ก็ดีใจเนาะที่มีโยมมารับแล้วก็โยมก็พาไปเช่าเนาะเป็นเช่าเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อยู่นะครับตอนนั้นก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเห็นโยมเขาเรียกว่ามามากหน้าหลายตาเกิดขึ้นนะเนี่ยญาติโยมนะครับ มากหน้าหลายตาเนี่ยเราก็เริ่มจัดทำบุญนะครับจัดทอดผ้าป่านะโยมเนี่ยเริ่มจาก2คนจากวันแรกเนี่ย2คน3คนเนี่ยก็เริ่มเป็น10คน20คน 30คนเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนวันที่ออกจนกระทั่งวันที่ออกพรรษาเนี่ยนะครับเนี่ยมีญาติโยมมารวมกันเนี่ยเกือบ70คน
อืม อืม โอ้สาธุ
เป็นคนไทย50ใช่เป็นคนไทย50ท่านแล้วก็เป็นชาวท้องถิ่นอีก20ท่านนะครับโหเราก็ไม่คิดว่าศรัทธาสาธุชนที่เนี่ยจะมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าที่เนี่ยนะครับเหมาะแก่การที่เราจะสร้างวัดแล้วก็ทำเป็นศูนย์รวมของชาวไทยแล้วก็ชาวท้องถิ่นที่นี่นะครับ
เจ้าค่ะและในสิ่ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่พระนะครับผม
ค่ะอยากจะสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะเมื่อเจอญาติโยมแล้วแต่ว่าสิ่งที่ชาวท้องถิ่นเนี่ยเขาสนใจหรือว่าปรารถนาที่จะได้ศึกษาในเรื่องราวต่างๆตรงนี้เจ้าค่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ในเรื่องที่ชาวท้องถิ่นนะหลวงพี่ว่าชาวท้องถิ่นที่เนี่ยให้ความเคารพพระมากๆเขาไม่ได้มองพระเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าคนร่วมโลกเนี่ยเขามองพระเนี่ยสูงกว่า
อืม
เวลาเขาเจอพระเนี่ยเขาก็จะยกมือไหว้เหมือนคนไทยเลยนะแล้วก็เอามือเนี่ยจับที่หัวใจนะแล้วก็พูดออกมาบอกว่า respect หมายถึงว่าเคารพอะเคารพพระอะไรเงี้ยครับหลวงพี่รู้สึกว่าคนที่เนี่ยเขาค่อนข้างเป็นมิตรแล้วก็
อืม
friendly นะครับเวลาเจอพระหรือว่าเจออะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาทักทายแล้วก็สิ่งที่เขาสนใจอยู่2อย่างเลยนะ2เรื่องเลยหนึ่ง สนใจการนั่งสมาธิ เขาบอกว่าเขาอยากจะนั่งสมาธิกับพระจริงๆเพราะว่าปกติเขาก็ศึกษาได้แต่ใน
อืม
YouTube อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องที่2ที่เขาสนใจคือพระพุทธศาสนา อย่างฝรั่งบางคนเนี่ยนะครับไม่ได้แค่มาคุยแค่เรื่องสมาธินะแต่บางคนเนี่ยมาคุยถึงเรื่องพระพุทธศาสนาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับศีล
อืม
เรื่องเกี่ยวกับ การทำบุญทำทานอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายบางคนน่ะถึงขั้นขนาดที่แบบอยากจะแบบสึกเขาเรียกว่า อยากจะมาลองบวชเป็นพระก็มีเนี่ยถ้าอย่างหลวงพี่อยู่มาเนี่ยสัก
อืม
3-4 คนเนี่ยมาเขาเรียกว่า มาขอเนี่ยว่าอยากจะบวชพระได้ไหมอะไรเงี้ยนะซึ่งเราก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ ทางวัดพุทธเคปทาวน์นะตอนเนี้ยก็ค่อนข้าง เกือบพร้อมและตอนนี้มีพระอาจารย์มีหลักสูตร มีอาสนะมีผ้าไตรจีวรและแต่สิ่งที่ขาดก็บอกเขาไว้ว่าตอนนี้ยังขาดสถานที่ในการ อบรมในการบวชพระยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้หลวงพี่เองก็ยังเช่าซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่เองก็ยังไม่สามารถจัดกิจกรรมเพราะว่าแค่สวดมนต์นั่งสมาธิก็ค่อนข้างแน่นแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
ครับสำหรับพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ประมาณนั้น
อืมเจ้าค่ะโอ้โฮตรงนี้ก็เลยเกิดจุดที่จะมีโอกาสได้สร้างวัดขึ้นมาตรงนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ แจ้งข่าวหน่อยเจ้าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นคือชาวท้องถิ่นเนี่ยสนใจและอยากที่จะ
อ๋อ
มาศึกษาธรรมะเพิ่มเติมขึ้นแต่ว่าต้องมีสถานที่ตรงนี้ในปีนี้เนี่ยก็เป็นปีแรกเลยหรือเปล่าเจ้าคะที่จะได้ จัดซื้อที่ดินแล้วก็สร้างวัดอะเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่ครับปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่2บุญเนาะที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่19นี้นะครับนะบุญแรกก็คือเป็น ปฐมกฐินนะครับปฐมกฐินซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่มีพระภิกษุมาจำพรรษาครบ5รูปนะครับก็เลยสามารถจัดงานกฐินได้นะครับส่วนบุญใหญ่บุญที่2เนี่ยก็จะเป็นบุญซื้อที่ดินสร้างวัดนะครับเพราะว่าคือหลายๆกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีต่อๆไปก็ต้องอาศัยศาสนสถานในการรองรับเนาะไม่ว่าเราจะจัดโครงการบวช จัดนั่งสมาธิจัดสวดมนต์จัดอะไรก็แล้วแต่ถ้า เราไม่มีสถานที่เนี่ยมันก็ไม่สามารถจัดได้เนาะครับปีนี้ก็เลยเป็นบุญใหญ่เนาะเป็นปฐมกฐินซื้อที่ดินสร้างวัดพุทธเคปทาวน์เนาะมาช่วยกันสถาปนาวัดพุทธเคปทาวน์ให้เกิดขึ้นที่ประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็มาช่วยกันปักหลักพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นที่ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์เนี่ยนะครับจะเป็นวัดพุทธเถรวาทแห่งที่2ของประเทศแอฟริกาใต้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นวัดพุทธแห่งแรกของเมืองเคปทาวน์ด้วยนะครับซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่สำคัญนะเป็นปีที่มีการที่พวกเราได้มาทำความดีได้มาจัดงานทอดกฐินแล้วก็ได้มาซื้อที่ดินสร้างวัดรวมกันนะซึ่งเป็นบุญใหญ่มากนะที่พวกเราไม่ควรพลาดนะก็ขอเชิญชวนนะทุกคนทุกท่านให้มาร่วมกันซื้อที่ดิน สถาปนาวัดพุทธเคปทาวน์ให้บังเกิดขึ้นที่แผ่นดินเมืองเคปทาวน์เนาะเพราะว่าอย่างที่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นแผ่นดินเพชรแผ่นดินพลอยแผ่นดินทองคำเนาะเพราะว่าอย่างที่พวกเราทราบกันเนาะประเทศแอฟริกาใต้ทวีปแอฟริกาใต้เนี่ยก็คือใต้ดินเนี่ยมันก็จะมีแร่ทองคำแร่เพชรแร่พลอยอยู่เต็มมากเลยนะก็ขอเชิญชวนพวกเรานะมาร่วมกันนะ สถาปนาวัดพุทธเคปทาวน์ให้บังเกิดขึ้นบนแผ่นดินเพชรแผ่นดินพลอยแผ่นดินทองคำนะญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมานะจะได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเหมือนมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในกาลก่อนเลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านเลยนะ
เจ้าค่ะ พระอาจารย์คะอยากสอบถามนิดนึงเจ้าค่ะว่าพอได้มีโอกาสถ้าแผนต่อไปในอนาคตเจ้าค่ะ เมื่อได้มีโอกาสถ้าได้วัดมาแล้วเนี่ยจะทำกิจกรรมเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอย่างไรบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ตอนนี้ยังไม่มีวัดก็คิดไว้แล้วล่ะก็คุยปรึกษากับพระอาจารย์ที่อยู่ในวัดเนี่ยว่าปีหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะจัดบวชสามเณรนะชาวผิวสีแล้วก็ชาวผิวขาวซึ่งเป็นชาวท้องถิ่นเนี่ยนะก็อยากจะจัดโครงการบวชสามเณรเพราะว่าอยากจะให้เขาได้เรียนรู้นะแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับชีวิตพระชีวิตสามเณรนะครับเพราะว่าแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆเช่น คอร์สปฏิบัติธรรม7วัน3วันแล้วก็ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ ก็เลยเนี่ยสิ่งที่ขาดอย่างเดียวก็คือสถานที่เพราะว่าตอนนี้โครงการต่างๆก็ถูกวางโปรเจกต์ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราได้สถานที่มาก็จะตอบโจทย์ในการที่เราจะจัดกิจกรรมที่ให้เกิดขึ้นที่วัดพุทธเคปทาวน์แห่งใหม่แห่งนี้นะครับประมาณนั้น
โอ้สาธุเจ้าค่ะก็เรียนเชิญนะคะพระอาจารย์เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนในส่วนของห้องซูมหน่อยเจ้าค่ะว่าสมาชิกซูมสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมร่วมทอดกฐินกันได้ที่ช่องทางไหนเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็สามารถ ร่วมกิจกรรมนะแล้วก็ร่วมบุญผ่านทางช่องทาง Zoom นะครับก็ www.dmc.tv/2564 นะครับแล้วก็ /capetown เนาะ CAPETOWN นะครับอันนี้ก็เป็นลิงก์ Zoom ของทางวัดนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาไหนวันอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะครับแต่ก็ปฐมกฐินที่จะจัดในปีนี้นะครับก็จะจัดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะครับที่วัดพุทธเคปทาวน์แห่งใหม่นะครับ
เจ้าค่ะสาธุก็ได้มีโอกาสไปถ้าใครได้ไปร่วมกิจกรรมผ่านซูมก็จะได้เห็นพื้นที่เลยนะเจ้าค่ะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างก็จะได้ปลื้มปิติใจในการสั่งสมบุญกฐินร่วมกันทีนี้นะเจ้าค่ะต้องมาถึงคำถามนี้แล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์เมื่อได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตในทิศทางที่ถูกต้องและก็ดีงามเนี่ยนะเจ้าค่ะอยากสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าในเวลานี้ ความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ก็ถ้าเป็นความรู้สึกจากใจเนาะก็รู้สึกว่า จริงๆเวลามีที่ตั้งเท่าที่มีโอกาสได้มาวัดนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปทั้งเรื่องของนิสัยเรื่องของความคิดความอ่านรวมไปถึงเป้าหมายชีวิตเนาะนะครับอย่างปกติแล้วก็คือเป้าหมายชีวิตของคนทั่วไปเนาะก็ต้องการประสบความสำเร็จต้องการมีความสุขเนาะครับมีทรัพย์สินมีเงินทองมีบ้านมีรถนะแต่ วัดเนี่ยเมื่อมีโอกาสได้มาวัดแล้วเนาะก็เป้าหมายก็เปลี่ยนไปนะครับทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงเลยนะครับก็คือความสุขจากการปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมะภายในเนาะ เนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่หลวงพี่รู้สึกได้ว่าเนี่ยทำให้หลวงพี่เปลี่ยนไปแล้วก็มาสนใจในด้านพระพุทธศาสนา มาบวชอุทิศชีวิตแล้วก็สร้างบารมีต่อไปนะครับประมาณนั้น
เจ้าค่ะและในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปเป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ สิ่งที่รู้สึกว่า สิ่งที่รู้สึกได้นะตลอดการบวชมา 8-9 พรรษาเนาะนะก็รู้สึกว่ามันต้องอดทนเนาะอดทนนะครับการสร้างบารมีต้องอดทนแต่การอดทนเนี่ยต้องอดทนแบบมีปัญญานะครับมีปัญญาเนาะนะครับถ้าเราอดทนแบบมีปัญญาเนาะก็ เป้าหมายปลายทางก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับเนาะประมาณนั้นครับ
เจ้าค่ะพระอาจารย์เหลืออีกประมาณสัก2 นาทีนะเจ้าค่ะพระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้ฝากอะไรถึงสมาชิกซูมญาติโยมที่ได้รับฟังพระอาจารย์อยู่ในตอนนี้เกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินชีวิตในสถานการณ์แบบนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ ในสถานการณ์แบบนี้เนาะนะครับก็เป็นสถานการณ์โควิดเนาะนะครับที่พวกเราได้เจอกันเนาะ ซึ่งหลวงพี่เชื่อว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีโรคต่างๆเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยนะครับเนาะหลวงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้สู้ต่อไปนะครับนะถ้าเราไม่ยอมแพ้สักอย่างเราก็ยังไงเราก็ชนะ สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะนะครับก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีช่วงไหนเนาะที่เศรษฐเอาจริงๆแล้วไม่มีช่วงไหนที่เศรษฐกิจดีหรอกนะเราไม่เจอภาวะนู้นเราก็ต้องเจอภาวะนี้เราก็ต้องไม่เจอภาวะนี้ก็เจอภาวะนั้นแต่สิ่งที่สำคัญก็คือหัวใจของเรานะถ้าหัวใจของเราสู้นะยังไงก็ไม่มีทางแพ้นะครับสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างน้อยก็มีหมู่คณะมีทีมงานมีครูบาอาจารย์ที่คอยดูพวกเราอยู่นะครับแล้วก็ส่งบุญให้พวกเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจนะหลวงพี่แล้วก็วัดพุทธเก็บเท้าเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะได้สู้ต่อไปนะแม้ในยามยากลำบากแบบนี้นะครับขออย่างเดียวอย่ายอมแพ้แล้วก็สู้ต่อไปก็เป็นกำลังใจให้นะ
สาธุเจ้าค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระภูวิชญ์ วรธมฺโมที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ นะคะสมาชิกซูมนะคะก็ได้รับ กำลังใจนะคะจากพระอาจารย์แล้วนะคะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหติดตาม พระอาจารย์มาเนี่ยนะคะติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็พระอาจารย์เนี่ยก็แจ้งข่าวบุญแบบนี้นะคะก็จะได้มีส่วนร่วมในบุญในการสร้างวัดสถาปนาวัดให้เกิดขึ้นวัดในพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะได้ร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นให้กับชาวท้องถิ่นนะคะที่ต้องบอกว่าแหมเขาก็เฝ้ารอคอยนะคะสิ่งที่จะเรียกได้ว่าสันติสุขภายในที่จะสร้างสันติภาพภายนอกให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ